เฮ้ ไม่เต้นไม่ได้นะฮะต้องเต้นด้วยนะ เต้นวนฮะเต้นวน เฮ้ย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 วนฮะวนฮะ ห้ามชิดเก้าอี้นะรอสัญญาณนกหวีดยกไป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  เฮ้ย
เขาให้เต้นไม่ได้เดินวน
เต้นด้วยฮะเต้นด้วย
เต้นด้วย
ให้คุ้มค่าแรงผู้ปกครองหน่อยเร็ว เฮ้ยเอาแล้วฮะอ่า
อ่า แก นั่งเสร็จแล้ว
นั่งเสร็จแล้ว
ให้
ให้
ไปหาแป้งทาหน้าให้เขาและกลับไม้กลับที่ครับเพลงเปิด
ให้ไวหาแป้งทาหน้า
เพลงเพลงเพลงแป้งทาหน้า
แป้งทาหน้าไปให้อยู่กับผู้กำกับเอาอยู่กับผู้กำกับไปหาแป้งทาหน้าให้ขาวเร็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 ว
โค้ด โค้ด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูกกลับมาก่อน
เออเอากลับมาก่อน
คนที่ไม่มีเก้าอี้ ฟัง
คนที่ไม่
ได้ยินไหมวะนะ
อ่ะ ไอ้หนูคนที่ไม่มีเก้าอี้ลง
หนูเอ้ย
อืม
แกยังไม่ได้แพ้เด้อ
เออ
ถ้าแกไปเอาแป้งมาทาแล้วมานั่งก่อนเขาแกก็ได้เด้อ
เออ ใครทาก่อนใครทาก่อนชนะเด้อ
โอเคไหม โอเคไหม โอเคนะโอเค
อ่ะ ใครใครหน้าขาวแล้วกลับมานั่งไป
เดี๋ยว
เออใครทาหน้าขาวแล้วกลับมานั่ง
ยังยังลูกยังลูก ยังยังลูก
เออ
เออยังลูกกลับมาก่อนลูกเอ้ย
เออ ยังไม่ได้ปล่อยลูกแค่บอกใครทาหน้าขาว
ลูก เอาเราเอาใหม่นั่งไว้นั่งไว้
เออ เอ็งรอฟังคำสั่งก่อนลูก อ่ะ
นั่งนั่งลูกนั่งนั่ง ให้ ไปหาแป้งทาหน้าให้เขาแล้วกลับมานั่งเก้าอี้ครับ
เออ
ไป เร็ว
เฮ้ย
ไม่มีแป้งไม่ได้นะ
เอาไป
ไม่มีแป้งไม่ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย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 อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแป้งอยู่ไหนแป้งหาแป้งไปถามเพื่อนมีไหมคุณครูมีหรือเปล่าคุณครู
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คุณครูมีหรือเปล่าอย่าวิ่งไปอย่างนั้นคุณครูมีหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อ่ะ
เออ
เออแบ่งกันแบ่งกันทาแล้วนั่งทาแล้วนั่ง
เออเอา เอาตายกูตาย
เอาแล้วฮะ
กูตาย
เอาแล้วไอ้นั่นอ้อมลุงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใจวิ่งมาอ้าเอาเอา
ไประวังไฟระวังไฟ
ไอ้หนูระวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วฮะเอาแล้วเอาแล้ว
นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้อเอาหน้าไม่ขาวแสดงว่าไม่ได้ทานะฮะ
อาหมด
อ่า
เอ อ ไม่ได้ทาเลยครู
เรียบละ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 ลอ
วิ่งตามอยู่นั่น
ย
วิ่งตามอยู่นั่นอาเชิญกับที่คนที่ไม่มีเก้าอี้ครับนั่งไว้ก่อน
ไอ้ไอ้นี่ขาวฟรีเลยไง
แกกับ เออ
โห
โอ้
ขาวขาวแต่คนแรกแต่แกไม่มานั่งเอาแกกลับที่เลยงานนี้เอา
เออ
โอ้โห
แกเนาะ
แกมัวแต่แย่งแป้งเขาขาแต่คนแรกเลยแกน่ะ
เออ ไอ้หนูสามคนไปไหนอะลูก เดินจับมือกันนะ
เออ
โอ้ย ลูกใครเนาะ
เลอเลอเลอ
อ่าทั้งหมดยืน
อ่ะยืนขึ้นฮะ
เพลงเชิญ
ตามกระแสกับน้องโชครถแห่ในช่วงนี้กันแล้วกันนะครับผม
เอ้ยหมอลำเว้ย
เอาบ้างเอาบ้างช่วงนี้
เอาตามกระแส TikTok ของเขาบ้างครับน้องโชคครับ
ไม่รู้ว่าพี่ๆที่นี่จะเต้นได้กันหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าตอนกลางวันได้แดดร้อนกันหรือเปล่าหน้าเวที
เฮ้ยเต้นด้วยเต้นด้วย
เออ
ทุกท่าน
แต่รู้รู้แค่ว่าคอนวอยนี่น่าจะร้อนมากอะ
อ่าร้อนมาก
ตั้งตั้งแต่บ่ายสอง
นี่คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์น้องโชค
เฮ้
เออ
อธิบายเขาฟังหน่อยแล้ว
เดี๋ยวฟังเพลงนี้แล้วโยกไปด้วยกันเลยครับ
ยาวไป
โอเคครับผมไปกับน้องโชค
เตรียมตัวเตรียมตัว ก็แดดมันร้อน
เฮ้
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน
ที่จะทนทำแต่ทั้งวันเฮ้
ก็อยากจะซื้อ
เฮ้
หุ่นยนต์สักตัวเอาไว้ช่วยทำครัวไว้คุณได้คุณได้กัน
เอาไว้ช่วย เดินไป
แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟ
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
เอาแล้วเอาแล้
เฮ้ ย
ว
เอาทำไมมันเหลือล่ะ
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกทำไมล่ะ
เหลือสามคนนะดิ เหลือสามคน เหลือสามคนนะดิ
แกนี้เอาแต่เด็กเลยนะเนี่ย
ไอไอหนูเอ็งไปหาแม่เอ็งนี่
ไหนพ่อแกอยู่ไหน
เอ็งเอามาสองร้อยด้วยค่ารัดสนามลูกไป
ไหนพ่อ เออ แม่ ขนาดมาสองขวบมันมีสองคนน่ะ
เออ เอ้ยเอ็งโตขึ้นเอ็งจำหน้าไอ้นู่นไว้นะเอ็งอย่าจำหน้าครูนะ
ติดพ่อมัน
จำไว้คนเดียวพอ
ติดพ่อมัน
เออ เอาไงล่ะงานนี้
ให้
ให้
ไปหากางเกงขาสั้นมาใส่ครับ
เอาละครับกางเกงขาสั้นแล้วกลับมานั่งให้ไว
ไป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 
ไปหามาใส่ไม่เอากางเกงตัวเอง หากางเกงขาสั้นใส่ครับมาห้ามถอดเด้ ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อนดูใส่ก่อน
ได้เล
ใส่ก่อน
ย
ใส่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 เออใส่เถอะช่าง
เฮ้ย
กางเกงขาสั้นเว้ยเฮ้ยกางเกงขาสั้นเว้ยกางเกงใส่เลยใส่
กางเกงผู้ปกครองก็ได้นะ เอาได้นะ
ใส่ก่อนมานั่งดิ โอ้โหไม่ไม่เอาทุกเกงเลยว่ะ
สัญญาเป็นสัญญา
ได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะ
จะรอ
เย้
ได้แล้วรีบมาได้แล้วรีบมา
มาดิ ถ้าเพลงหยุดแล้วไม่มาอดนะครับเพลงหยุดแล้วไม่มาอดเด้
สวัสดีพี่ชายด้วย
เฮ้ย อ่า
เห็นไหมพอหยุด กลับ
เรียบร้อย
กลับเหลือแค่นี้ครับเอาเก้าอี้ออก
เอาละฮะ
กูไกด์เอาเก้าอี้ออก
เหลือ
เฮ้ยต๋องไม่เอาอะไรเลยไงต๋อง
เอาเก้าอี้ออก
ต๋อง ต๋องอยู่ไหนต๋อง
หาช้าหานานมากกางเกงโอ้โหแกไม่เอาเงินเหลือตั้งพันสาม
โอ้โหพันสาม
เออ
แกแกเหลือให้ฉันบ้างไหมนะ
เออ เหลืออยู่ผู้ท้าชิงอยู่ห้าท่าน
เออ
อะไรวะ
เหลือกี่คนเนี่ย
มันสั่งเพื่อนกูถอดเชือกให้กูเลย
โอ้โหห้าคน
ถอดเชือกกูเด้ออ่ะเพลงมา
เอาละ อ่ะยืนขึ้นฮะ เฮ้เฮ้
เอารอรับได้
เฮ้ เลยเฮ้
ใจของคิมเพชร เอาสัญญาเป็นสัญญาเอาตามเวลารอรับได้เลย
เฮ้ เจ้า เฮ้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 
เอารอรับได้เลย เอาใครของคิมเพชร
อาเชิญด้วยจ้า
เอาสัญญาเอาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย
อ่า
มันพอดี
เอาละ
ให้
ให้
นั่งสิแกยืนทำไมล่ะ
เออนั่งลงสิ
ให้
ให้
พอพูดจบแล้วเปิดเพลงด้วย
เออ
รู้กันเนาะ
เนาะ
ให้
ให้
ไปหารองเท้าพุ่มกลับมาใส่ครับ
เอาละกูโอ้ย
รองเท้าผู้กำกับครับ
เอ อรองเท้าผู้กำกับ
ผ้าใบผ้าใบผ้าใบ
เออผ้าใบผ้าใบ
ผ้าใบ รองเท้าผ้าใบผู้กำกับใส่แล้วก็มานั่ง
รองเท้าแตะไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ให้ดีใส่ให้ดีใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
จบบ่มีปัญญาที่พาจะไปท่าเพ ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซลงนี้
เอาเลยใส่รองเท้าผู้กำกับ
เอ็นมาเทที่ผู้บ่าวใน
เร็วรองเท้าอยู่ไหน รองเท้า
โอ้ยจะให้อยู่แล้ว
เออ เนี่ย
นิดเดียว
เขาใส่ตั้งเยอะเห็นไหมรองเท้าเนี่ย
เนาะ ไอเราสองคนก็ใส่
อ่ะ อ่ะเชิญเชิญกลับที่ตัวเองลูกเออ
โอ้โห
ใส่ไว้นะแกจะถอดนะ
เออ
ใส่เข้าไปสิใส่ได้ไหม
และรอบต่อไป
ใส่ได้ไหม
เออ
ใส่ได้ไหม
หาเกงในพุ่มกับประใสครับไปครับ
เล็กไปหน่อย
เออเออเออ
ไอ้พูดเล็กยัง
ขออภัยขออภัยฮะ
ไม่
เออ
ดีนะไม่ได้ใส่มาวันนี้
เออรอดไป
ดีนะ
เอารอดไปเนาะ
โอ้โห
อ๋อจีสตริงได้
เอา
เพลง
อยู่
มา
เพลงมา
เดี๋ยวหาก่อนเอาอะไรดีว่า
กลัวแล้ว อะไรผู้กำกับอีก
เอาเพลง
โอ้ยเพลง
ยกส่ง
เพลง
เจดีฮะอ๋อโทษทีฮะเน็ตเน็ตขัดข้อง
โอ้โหโรงเรียน
นะฮะขออภัยฮะ
โรงเรียน โรงเรียนนี้ไม่มีเน็ตมั้ง
โอ้โห
ไม่ไม่สั่งเอารองเท้ามาคืนก่อนเหรอ
ขอโทษ
เออยังฮะยังใช้อยู่
รอสักครู่
อ่าขออภัยด้วยนะฮะระบบ
ครับ
เชื่อมต่อดาวเทียมเราช้านะฮะ
ครู ครูครูตองครับเอาขนมให้ผู้แข่งขันเราคนละถุงฮะ และเขานั่งกินตรงนั้น
เออกลุ่มละถุง
นั่นแหละครับ ยังยังครับ
เออ
<laughs> รองเท้าเมื่อคืนก่อนฮะ
เอ็งไม่เห็นเอาของครูต๋องเลยวะ
คนละห่อ
ถุงเท้ามีกลิ่น
อ่าไปครับ
ได้
เออใส่รองเท้าใส่ดีๆลูกซื้อมามือสองกาวไม่ค่อยดี
ได้ขนมแล้วนั่งกินที่เก้าอี้ตัวเองเด้อ ระหว่างที่รออีชรา
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เออ ไอ ไอหนูหิวน้ำเหรอลูกอ่า
อะไรผู้กำกับอีกเนาะ
ฮะ
กินลูกกินก่อนกินก่อนใครเราต้องใช้พลัง
อ่า
ขา
แล้วผู้ชายล้วนด้วย
โอเค
เอาละฮะ
ขโมยได้แน่นอนอันเนี้ยบอกเลย
ฮะเอาเพลงมา
เฮ้ย เอาละฮะกินไปเต้นไปนะฮะไม่ได้กินเฉย
เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มจะบ่อยตกลงมาหัวฉันสงสัยและบางคนจ้องจะเอาไฟเห็นเด่นจะขอพื้นที่ให้อยู่เลยควงแฟนไปเที่ยวน้ำผับเขามาฉันเริ่มมาอ่อยเอาสะพานทำหน้าละห้อยแต่ในใจก็จะมาซอยออกไปฉันไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเดี๋ยวระวังตัวฉันตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการเขาทอดสะพานด้วยการตัดไฟ
เฮ้ยจะจะจะ เฮ้ยเฮ้ย
เกิดดาวรวนรีบ
อ่า
ไม่มันมีสี่พอดี <laughs> ต้อง
เอาเหรอ
อ๋อ
แย่งไม่ต้องลุ้น
พอดีเหรอ
ไม่ต้องแย่ง
อะไร
เออ
ไม่ต้องทำเป็นตื่นเต้น
ให้
ให้
เอาเกงในออกมาใส่ข้างนอก
ไปเขา
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันจะเอาตรงไหนเนาะเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ได้ใส่อย่างที่
เออ ขนมหมดยัง
ขนมหมดหรือยัง
กินอยู่
เออกำลังกินอยู่
แต่แต่ กินอร่อยนะแต่ว่าถ้ากินเครียดมากตอนเนี้ย
เออ
เอายังไงดีฮะ
ให้
ให้
ไปหาแว่นตามาใส่คนละหนึ่งนะครับ
เอาไปหาแว่นตาไอ้หนูไม่เอากับครูไงลูก เอาแล้วฮะ
แว่นตาเอาเพลง
แว่นตาเอาเพลงเจดีมา
แว่นตาแว่นตาแว่นตา
เออ
แว่นตา แว่นตา
แว่นตาแว่น
แว่นตาแว่นตา แว่นตา
อาแว่นตาแว่นตาแว่นตา
แว่นตาแว่นตา แว่นตาแว่นตา
แว่นตา
แว่นตาแว่นตา
แว่นตา ตา แว่นตาแว่นตา
ตาบอดได้แว่น
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
หัวล้านได้หวี
อินเทอร์เน็ตสรุปได้ไหม
และตาบอดได้แว่น อันนี้ยัง
เอ้ย
ยังเหรอ
ตัดสินยังไงเนี่ย
เจ เจดีผมว่าบันทึกเพลงไว้ดีกว่า เอาไงฮะ
แว่นตาแว่น
โอ้โห
เออเออ
นั่งแล้วนั่งแล้วฮะนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
โอเค
ใส่ใส่แว่นตาแล้วเนาะ
อ่า
อ่ะเพลงมา
เพลงเริ่ม
ฮะ
เต้นด้วยฮะไม่เต้นเดี๋ยวเราคัดออก
โอ้ โอ้ อย่างเท่
ให้ไปหาหมวกมาหนึ่งใบครับ
หมวกหนึ่งใบฮะ
วิ่งเพลง
เอาละครับอ่า
สวัสดีก่อน
เอ้
ไหว้ก่อน
ยเอาละครับ
โอ้โห
ใครมาช้าใครมาช้าใครมาช้า
มึงเอาง่ายเนาะ มึงเอาง่ายเนาะ มึงเอาง่ายเนาะ
แล้วไม่สนเลยบวกใคร
นั่งก่อน
มาช้าไงอ๋อยังนั่งอยู่โอเคให้โอกาส
เป็นบวกใคร
จะหยิบจะคว้าอย่างเดียวเลย
เออ
เอ้ยไอ้หนูเองจำด้วยนะเองไปเอาของใครมาน่ะ
เอาเพลงเอายืน
เอายืนขึ้น
เอาเพลงมา
เฮ้ย อ่ะเต้นด้วยฮะเต้นด้วย
ไม่ไม่รู้ว่าส่งสัญญาณเขาเห็นกูเปล่าไม่รู้
เออ
มองยิ้มอยู่แว่นไม่มี
เห็นเนาะเห็นเนาะโอเค
แว่น แว่นไม่มี
ไม่เห็น
แว่นไม่มี
เอ้ยเอ็งเอาแว่นไปคืนครูเขาสิ โอ้โห
เฮ้ยไม่ต้องเลยให้เอาปากเอาอยู่
เอาคืนก่อนคืนก่อน
เอ้ยยัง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 เอาใส่ก่อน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 
ที่เดิม เตรียมเลยเออ
แล้วใครก็ช่างเลือกคนไปเปิดซะด้วยสายตันสั้นคืบเดียวเนี่ยโอ้โห
ฟังสัญญาณฉัน ฮัลโหลเออไม่เป็นไรฟังสัญญาณฉันดีๆนะ
อ่า
ฉันพูดเมื่อไหร่แกทำตามเด้อ
เออ
เออ
ให้ไป
ให้ผู้แข่งขัน
ให้ผู้แข่งขัน
ถอดเสื้อแล้วมาเต้นตรงนี้ครับ
ถอดเสื้อแล้วมาเต้นตรงนี้ฮะให้ไวเอาละจ้า
จนกว่าจะปวดคอเพลง
ผู้ปกครอง
เอาเพลง
เจดีเจดี
เพลง เอาเพลงสามรอบก็ยังยิ้มอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เฮ้ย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 
เฮ้ย เอาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่แว่นไว้แว่นใส่ไว้หมวกใส่ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยไว้ใส่แว่นไว้หมวกก็ใส่เออ
เออ
มาเตือนให้
มาเชื่อ
หน่อย
เชื่อ
พักนี้มันเริ่มเจอบ่อย
เชื่อ
เฮ้ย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 
เชื่อเต้นไว้ เชื่อ
บางคนจ้องจะเอาไส้เล่น
เชื่อ
ขอหน้า
เชื่อ
ทั้งที่ไม่
เชื่อ
ขอหน้าท่าน
อยู่
เชื่อ
ประธาน
เฮ้ย
เชื่อ
หน่อย
เฮ้ย
เชื่อ
ที่เริ่มมาอ่อย
เชื่อ เฮ้ย
หันอำนาจมาห้อย
เชื่อ
เอาเต้นไป
เฮ้ย
ใครต้องมาซอยเอาไฟฉันไป
เชื่อ เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันซอย
เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้า
เชื่อ
งั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเรียบระวังต้องใช้ตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการผู้ค้าสะพานด้วยการตัดไฟ
เชื่อ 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 เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยฮะ
เฮ้ยกลับเก้าอี้ดิเฮ้ยกลับเก้าอี้เว้ยเฮ้ยกลับเก้าอี้เว้ยกลับเก้าอี้กลับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหลือสองตัวเหลือสอง
เก้าอี้
เอาแล้วฮะ
ตัวเหลือสองตัว
อ่
เรียบร้อย
อ้าว
า เรียบร้อย
แก้วแก้วป่าวะ
อ้าวคืนบัวคืนแว่นก่อน
แก้วแก้วเอาแว่นไป
เออ
รองเท้า
คืนเขา
ไม่เองเอาของใครมาเองคืนด้วย
เฮ้ยยังไม่คืนไอ้ที่อยู่ไปคืนทำไมล่ะ
ไม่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 ไอคนนั่งนั่งก่อนเออ
อันนั้นเขาออกเว้ย
เองสงสารครูเองหน่อยเมื่อกี้นี้
เออ แล้ว
โอเคยังมองไม่เห็น
แล้วใส่
มัวแต่เต้นนั่นแหละ
เลย
แล้วใส่เสื้อทำไม
แล้ว
เฮ้ยอ่าอย่างนี้ยังไงฮะ
ไม่ได้ถอดก่อนปุ๊บ
โทษนะครับ
เออถอดออกถอดออกครับเออ
เอาเงินรางวัลมาซ่อมรองเท้าด้วยครับ
อ่าอ่า
ทำไม
พังหมดแล้วเนี่ย
เรียบร้อย คิดเงินที่ครูแอมเลยฮะ
เอาเอาแว่นไปเปลี่ยนเข้าทุ่งไป
ต่อไป
โอ้
ให้ผู้แข่งขันขับรถพุ่มกับเข้ามา
เฮ้ยใจเย็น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 
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริง
โอ้โห
เอ๋จะขับได้
เดี๋ยวขับเป็นเหรอเดี๋ยวเองขับเป็นเหรอ
โอ้โห
ใจใจเย็น
โอ้จะไปอย่างเดียวเลย
เออ
ไม่ใช่ฉันอาศัยรถเขามาด้วยสิ
โอ้โห
แล้วแกไปไม่สนกุญแจด้วยนะตะเกียบมีไม่มีจะไปอย่างเดียว
อ่ะเพลงมา
เอาวนไปวนไปวนไป
เต้นด้วย
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
ถอดกางเกงล้อเล่นล้อเล่นเขาถอดจริงเขาถอดจริง
เอาละฮะ
ยังมีสามตัว ขอ
ให้
ขอคำสั่งต่อไปครับ
ให้เอาแว่นไปคืนคุณครูแล้วทาตัวเองมาให้ขาวแล้วกลับมานั่งครับ
อ้าวทาตัวเองให้ขาวเอาแว่นไปคืนแล้วทาตัวเองให้ขาว
เอาเอาทางไหนเว้นทางไหนเอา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 งงงง
เอาดิเอาเอาเอา เออ เอาละฮะทา
เปิดเปิดก่อนครับเปิดก่อนครับ
ทาอ่ะอ่ะ
เปิดก่อน
เจดีครับเปิดเพลงฮะ
อ๋อเน็ตไม่ดี
โอเค
เอาหาแป้งหาแป้ง
เออตึงดึง
แป้งอยู่ไหน
โอเค
เอามีเวลานะมีเวลา
เอาละฮะ
แป้งฉันอยู่ไหนแป้งฉันอยู่ไหนอยู่ตรงไหน
อะไรวะน้า
อยู่ตรงไหนอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใต้โต๊ะหรือเปล่า
เฮ้ย
ทาทาตรงนู้นทาตรงนู้น
ใต้โต๊ะหรือเปล่าแป้งฉันอยู่ไหนเอาแป้งฉันอยู่ไหน
ทาตรงนู้น ทาตัวเองขาว
อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาแป้งของฉันนั้นอยู่ไหนแป้งของฉันอยู่นู่นไหนให้หนูหน่อย
ทาตรงนู้นทาตรงนู้น
ให้หนู
ทา ทาตรงนู้น
หนูขอแป้งหน่อย
ทาก่อน ให้เพื่อนให้น้องทา
หนูขอแป้งหน่อยหนูอยากปะแป้ง
ให้น้องทายัง
หนูอยากปะแป้ง
ยังไม่หยุดเพลง
เออ
หนูขอแป้งหน่อย
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด
เฮ้ย
หนูขอแป้งหน่อย
ทาก่อน
เฮ้ย
ทาก่อนยืน
ขอปะแป้ง
ยืน
ขอปะ
ยืน
เออ
แป้ง ขาวกว่านี้
ทาก่อนยังไม่ได้ให้นั่งเพลงยังไม่หยุด
เอาละฮะ
ยังไม่หยุดเพลงอยู่ต่อ
เพลงยังไม่หยุด
เออ
แป้งฉันอยู่ แป้งฉันอยู่ในแป้งฉันอยู่ใน
กูก็เหนื่อย กล้อง ทาให้ขาว
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ทาเข้าเข้าได้ดีกว่าทาเข้าเข้าได้ดีกว่าใส่เข้าไปเอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ทาให้ขาวลูก
ใส่เข้า
อ่า
หน้าฉันอยู่ในแป้งฉันอยู่นี่
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
อยู่ทางนั้น นั้นอยู่ไหนไอ้น้ำมันมันอยู่ไหนฉันพร้อมลง
ยัง เฮ้ย
ฉันพร้อม
ยังไม่
น้ำมันอยู่ไหนน้ำมันอยู่ไหน
เอามาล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 าเฮ้ยจะจะจะ
อยู่ในกระทะอยู่ในกระทะฉันพร้อมลงในน้ำมันฉันพร้อมลงในน้ำมัน
ฉันพบลงในน้ำอะไรวะนะ
ชุบแป้งทอด
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ชุบแป้งทอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชุบชุบแป้งทอดชุบชุบแป้งทอดเฮ้
เออชุบแป้ง
เอาหยุดได้แล้ว
ยังไม่นั่ง
เออเอ้ยอ้าย
ยังไม่นั่ง
เออเอ้ย
ยังยังไม่นั่ง
เออ
ไอ้ไอ้
ไอ้คนมือไอ้คนตีกลองมึงก็หยุดดิ
ไอ้
เออไอ้เผาก่อนที่เออ
ไอ้คนร้องก็ร้องไอ้ตีกลองก็ตีอยู่นั้นก็บอกหยุดไอ้คนร้อง
โอ้โห ไอ้นี่ไม่หยุดไอ้นี่ก็ไม่หยุดตีเลย
ใครบอกใครบอกหยุด
แกนี่เนาะ
เอาละ
นี่ใครบอก
ให้ไปหาเกงขายาวมาใส่ครับ
อ่ะไปครับเชิญครับอ่ะทั้งหมดฮะ
ได้ไหมอินเทอร์เน็ตเธอเนี่ย
สาม
เอาละมีการถอด
สอ
ถอด กางเกงขายาว
ง หนึ่
กางเกงขายาว ใส่มาด้วยก่อนนั่งใส่ก่อน
ง
กางเกงขายาว
เริ่มเริ่มสงสัยแล้ว
กางเกงขายาว
แล้วก็
ใส่ก่อนใส่
แล้วก็
ใส่ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนั้น
ใส่เลยฮะใส่เลยเอา
ใส่ตรงนั้น ใส่ให้ดี
ใส่ให้ดี
เออกางเกงขาดอีกกู
เออ
ได้ไหมอินเทอร์เน็ต
เออเอาละ
ได้ยัง
เออ รองทงรองเท้าไม่เอาละ
อ่าอ่าใส่ก่อนใส่ก่อนนั่งฮะใส่ก่อนนั่งอ่าใส่ก่อนฮะ
no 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 ไม่ได้ no เออ
เรียบร้อยอาเชิญกลับที่ครั
no เออ
บ
โห
เหนื่อยเว้ยเออเหนื่อยเว้ย
นี่
เอาละเฮ้ยเอ็งเอาอุปกรณ์ไปคืน
เหนื่อยเว้ย
ผู้กำกับด้วย
เออเหนื่อยเว้ยนั่งไว้ลูกนั่งไว้ลูก
เออ
เหนื่อยเหนื่อยเว้ยแต่ก็โกรธด้วยเว้ย
นั่งไว้ลูก เหนื่อยเว้ย
เออ
เออให้กูทำอะไรก็ไม่รู้
โกรธเว้ย
เออ
ผู้กำกับจำไว้เว้ย
เออ
โดนต่อยเว้ย
ฮ่า
คือเงินพันหนึ่งมันขนาดนี้เหรอ
ใช่เป็นฉันฉันก็เอา
เอ็งอยากได้ไหม
เออ
เออ
อยากได้ไหมลูก
เอาไหมล่ะ
เอ้ยถ้าเอ็งไม่อยากครูขอนะ
หนูไปแบ่งกันเถอะขนาดนี้ยอมยอมแล้วก็
เออ
เออ
ไปแบ่งคนละครึ่ง
เออ
เออครูเห็นละ ครูรู้ว่าเงินมันหายากแต่ครูไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
เพลง เพลงมา
เต้น
เฮ้เฮ้เฮ้
เต้น
เฮ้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 
อยู่กับที่ไม่ต้องเดินเต้น
เฮ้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 
เต้นเต้นเต้นไม่ให้เดินเต้นก่อน เต้น
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เชฟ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  เอาละ
เออ
เออ เอาละเล่นไปแล้ว
ให้ไปขอตังค์ผู้ปกครองคนละยี่สิบบาท
เอาละเออแกไม่
ใครก็ได้นะ
แกไม่เล่นแต่เกมแรกวะ
เพลง ยี่สิบบาท
ถ้าแกเล่นแต่เกมแรกแล้วเรารวยไปเลย เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้น้องบอกว่า กว่าจะควักตังค์ให้กูได้
โอ้โหท้อแท้
เลือกอยู่นั่น
น้องบอกเหนื่อยฟรีเลย
เออ
เลือกอยู่นั่นเมื่อกี้ร้องเฉย
เออ
เอาเอาเอา
เอ็งนั่งใหม่เอ็งนั่งใหม่
เออเออเอามา
เอามามาแก
แก
ให้โอกาส
บอก
ไม่แกไม่ทำตั้งแต่แปดเก้าคนแรกวะ
สภาสภาบอกว่าเอ้ย
อืม
หาเองได้นี่หว่าแล้วจะมาเล่นเกมทำไม
เดี๋ยวเงินหมด เดี๋ยวผู้ปกครองเงินหมด
อืม
เอาเพลงมา ตัดสินแล้วนะอันนี้ตัดสินแล้วนะ
เฮ้
และ เอ
เฮ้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 
อมีซอยเท้าซอยเท้า
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เชเฮ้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 หนึ่งพันสามร้อยบาทจะเป็นของใคร
ลุ้นฮะ
อ้าวมึงจะไปแย่งกับใครมา
โอ้ยเก้าอี้สองตัว
แบ่งกันลูก แบ่งกันไม่พอมาเอา
เออ
ให้
ตรงนี้
ให้
ให้
ไปอุ้มเพื่อนมาหนึ่งคนครับแล้วมานั่งเก้าอี้ครับ
อุ้ม เอา
เหลือตัวเดียวเก้าอี้เหลือตัวเดียวแล้วเร็วเร็ว
เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะ
เก้าอี้เหลือตัวเดียวเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
เร็ว เร็ว
โอ้โห
ชุดที่ไหนชุดที่ชุดที่สอง ชุดที่สองชนะ โอ้
คือ
เอากลับที่ครับ
ไม่มีที่สองที่สาม
กลับที่
ไอ้
เลยเหรอ
เก็บเก้าอี้ด้วย
ไอ้ไอ้ชนะไม่เท่าไหร่เอ็งเก็บเก้าอี้
เก้าอี้ด้วย เก็บเก้าอี้ด้วย เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เราได้เงินแล้วไงสนทำไม
เฮ้ย
โอ้มัน
ล่ะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยมันเอาตังค์ไปคืนว่ะ
เฮ้ยโอ้โหมีน้ำใจ
โอ้ย
เอ้ยเขาให้แล้ว เฮ
โรง้
ย
โรงเรียน
เองนี่ไม่รู้จักกุศโลบายเขาเลยเนี่ย
เฮ้ย เอ็งไปแลกแบงค์แดงไปเอ็งไป
โรงเรียน
เขาอุด
แลกแบงค์แดง
โรงเรียนนี้สอนดีเนาะ
ภูมิ